มสซี่โคตรฟิตพร้อมยิงซาอุดิอาระเบียในคืนนี้เอาละครับก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับหากใครอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับล่าสุดครับทางเลโอเนลเมสซี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่เจอซาอุดิอาระเบียครับเขาบอกว่าสภาพร่างกายของเขาตอนนี้นะครับโคตรฟิตพร้อมสมบูรณ์สุดๆนะครับเมสซี่บอกว่าการมาเล่นฟุตบอลโลกในครั้งนี้ครับเขารู้สึกว่าเขาพร้อมมากครับทั้งสภาพร่างกายรวมไปถึงในเรื่องของผลงานส่วนตัวด้วยนะครับเป็นช่วงที่เขาถือว่าพีคสุดๆในเวลานี้เขาก็พร้อมนะครับสำหรับในการลงเล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้สำหรับเมสซี่ก็บอกนะครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บของเขาหลังจากที่การซ้อมล่าสุดเมสซี่ต้องไปแยกซ้อมเดี่ยวครับเมสซี่บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับมันเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนซึ่งนาทีนี้เมสซี่บอกไม่มีปัญหานะครับเกมนี้ลงเจอกับซาอุดิอาระเบียในเวลา 5 โมงเย็นวันนี้เขาสามารถลงเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับมีผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะครับว่าแล้วฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเลโอเนลเมสซี่หรือเปล่าเมสซี่ก็บอกว่าแน่นอนครับมันอาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของผมแล้วดังนั้นการเล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้ของผมผมจะ enjoy กับมันให้มากที่สุดในเวลานี้ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยดังนั้นการคว้าแชมป์โลกมันยังเป็นความฝันของผมเสมอและผมเองก็ต้องการคว้าแชมป์โลกด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมจะสนุกกับมันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับและนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของเลโอเนลเมสซี่นะครับก่อนเกมที่จะเจอซาอุดิอาระเบียในวันนี้ครับโดยเกมแรกของเมสซี่ครับกับทีมชาติอาร์เจนตินาวันนี้จะเจอทีมชาติซาอุดิอาระเบียจะลงเล่นในเวลา 5 โมงเย็นนะครับย้ำอีกที 5 โมงเย็นนะครับก็ต้องมาดูกันละครับว่าคืนนี้นะครับเลโอเนลเมสซี่และอาร์เจนตินาจะทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนพวกเขาจะยิงได้กี่ประตูนะครับก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับอยากเป็นครอบครัวเดียวกันก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับวันนี้ผมฝนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ